สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีวันอาทิตย์วันนี้นะครับผมนะฮะวันที่1นะครับผมมิถุนายนนะฮะวันหวยออกนั่นเองครับผมในช่วงเวลาประมาณบ่าย3 โมงหวยใกล้ออกแล้วนั่นเองครับผมนะฮะเตรียมตัวมาซื้อรถกับแบงค์ได้เลยนะครับผมกับตัวนี่ครับผมนะฮะมี Mercedes-Benz BMW มีให้เพียบนะครับวันนี้แบงค์จะมาอัปเดตรถภายในร้านของ Xhomecar นะครับผมนะฮะว่ามีคันไหนอยู่บ้างมีคันไหนติดจองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ Sedan 4 ประตูรถคูเป้นะครับผมรถ SUV 5 ประตู หรือรถ MPV นะครับเอาผ่านเวลไฟรถครอบครัว เรามีหมดนั่นเองครับผมนะฮะและวันนี้จะพามาเดินดูรถของเรานะครับว่ามีคันไหนบ้างนะครับและตอนนี้นะครับยังบอกเลยครับว่าเรามีวารันตีซ่อมฟรีที่ศูนย์ให้ครับผมนะฮะ2 ปี 70,000 กิโลครับผมอย่างเช่นเบนซ์ซ่อมที่ศูนย์เบนซ์นะครับ BM ซ่อมที่ศูนย์ BM เลยนะครับผมนะฮะทีนี้ครับจะพามาเดินดูกันก่อนนะครับผมนี่วันนี้วันอาทิตย์นะครับผมของทาง Xhomecar ใครว่างๆเดินทางเข้ามาดูรถได้ครับผมนะฮะอยู่แถวราซาน 40 แถวบางนานี่เองครับผมนะฮะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดทุกวันเลยนะครับผมไม่มีวันหยุดนั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้ครับผมจะมาอัปเดตรถกันก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวทีนี้จะมาขออัปเดตในเรื่องของตัว MPV กันก่อนไม่ใช่ MPV SUV กันก่อนนั่นเองครับรถ SUV 5 ประตูครับผมนะฮะเรามีคันไหนบ้างนะครับผมนะฮะอย่างแรกเลยนะครับกับตัว BMW ครับตัวนี้เป็นตัว X1 นะครับ 18D S-Drive เครื่องยนต์ดีเซลปี 2018 นั่นเองครับผมนะฮะคันนี้ 2017 นะฮะสีดำแบบนี้เองเลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กิโลราคาค่าตัวของเขาเพียงแค่ 888,000 บาทครับผมนะฮะจัดไฟแนนซ์วันนี้นะครับแถมฟรีวารันตีซ่อมฟรีศูนย์ BM ให้ 2 ปี 70,000 กิโลนั่นเองครับผมนะฮะอ่ะถัดมาไอ้2คันนี้นะครับผมนะฮะขยับแบบ X1 มาเป็น X3 นั่นเองครับผมนะฮะ X3 ตัวจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนั่นเองครับเรามี 2 ฟังก์ชันหรือ 2 ตัวให้ดูเลยครับผมกับตัวด้านขวามือของแบงค์เนี่ยจะเป็นตัว X3 นะครับผมนะฮะ 20D เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมคันนี้ปี 2018 นะฮะราคาค่าตัวของเขาเพียงแค่ 1,890,000 บาทนะครับคันนี้นะฮะนี่หรือจะเป็นเลือกรับคันนี้ครับผมนะฮะเป็นตัว X3 เหมือนกันแต่เป็นตัว 30e M Sport นะครับผมนะฮะปี 2021 เลขไมล์ 50,000 กิโล คันนี้เลยได้เลขไมล์นะฮะได้เลขไมล์ 50,000 กิโลด้วยนะครับแล้วก็ปี 2021 กับตัวเป็นตัว Plug-in Hybrid นั่นเองครับผมนะฮะมี 2 ตัวนี้เป็นตัวโฉมเดียวกันนะฮะแต่เป็นคนละฟังก์ชันคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็คันนี้เป็นตัวเบนซิน Plug-in Hybrid ครับนะฮะ ทีนี้ครับผมนะฮะยังมี X3 อีกตัวหนึ่งครับผมเป็น X3 ปี 2017 นะครับผมแต่ตัวสีบรอนซ์แบบนี้เลขไมล์ 80,000 กิโลเท่านั้นเองครับเป็นตัว M Sport เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นตัวก่อน LCI นี่คือตัว LCI แล้วนะครับนี่คือก่อน LCI นั่นเองครับราคาค่าตัวคันนี้นะฮะอยู่เพียงแค่ 1,288,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะอ่ะ นี่ครับนี่ครับทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะฮะกับตัว Mercedes-Benz นะครับ GLC 250D AMG ครับผมนะฮะปี 2018 เลขไมล์ 90,000 กิโล คันนี้ราคาเพียงแค่ 1,788,000 บาทครับนะฮะเลขไมล์ 90,000 นะครับมากับบอดี้สีขาวนะครับมีซันรูฟ AMG รอบคันนะฮะคันนี้ใครสนใจมาดูได้นะครับผมอ่ะ ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz อีกคันหนึ่งเลยครับแต่นี้เป็นตัวคูเป้นะครับรถปี 2017 ครับผมนะฮะราคา 1,488,000 บาทนะฮะวิ่ง 70,000 กิโลเป็น AMG ครับผมมีหลังคาแก้วนะครับตัวนี้นะฮะปี 17 นะครับ วิ่ง 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะฮะ ที่แม่งพูดมานะครับไม่ว่าจะเป็น Benz BM เรามีวารันตีซ่อมฟรีที่ศูนย์ให้ 2 ปี 70,000 กิโลนั่นเองครับนะฮะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างตัวนี้ครับผมนะฮะเป็นเวลไฟครับผมนะฮะเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับผมนะฮะปี 2018 ครับผมนะฮะคันนี้ใครสนใจมาดูได้รถศูนย์ไทยครับราคาค่าตัวเพียงแค่ 2,188,000 บาทนะครับวิ่งเพียงแค่ 120,000 กิโลนะครับเป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะฮะ 2.5 เบนซินนะครับถ้าใครชอบนะครับเป็น Audi TT นะครับคันนี้วิ่งแค่ 40,000 กิโล รถปี 2019 นะครับคันนี้เป็นตัวคาบิโอเลตเปิดประทุนได้ไม่ผลิตแล้วนะครับคันนี้นะฮะราคาค่าตัวเพียงแค่ 2,488,000 บาทครับผมนะฮะหรือจะเอา i8 ก็ได้อะนะฮะ i8 ปี 2015 ครับวิ่ง 60,000 กิโลคันนี้เหลือราคาเพียงแค่ 4,290,000 บาทนะครับหายจากป้ายแดงไปแล้วนะครับผม4ล้านกว่าบาทนะครับผมนะฮะอ่ะมี Z4 อีกคันหนึ่งถ้าใครสนใจใครต้องการซื้อเก็บนะครับคันนี้รถปี 09 เป็นตัว NA ตัวสุดท้ายนะครับผมนะฮะตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะฮะเป็นเครื่องยนต์ NA ตัวสุดท้ายครับผมนะฮะคันนี้รถปี 09 จดปี 2010 นะฮะเลขไมล์ 41,000 กิโลเท่านั้นเองเลขไมล์แท้นะครับตัวถังดีสวยงามมากๆครับคันนี้นะฮะราคาค่าตัวเพียงแค่ 1,288,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะนี่ครับทาง Xhomecar ของเรานะครับมีการันตีของทางร้านเราด้วยนะครับผม1เลขไมล์แท้ไม่มีกรองไมล์แน่นอน2ครับผมนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำทะเบียนถูกต้องนะครับนะฮะบอกเลยว่าถ้าซื้อไปตรวจพบว่าคันนี้ชนมาเลขไมล์ไม่แท้เราซื้อคืนเข้ามาเต็มจำนวนครับเราให้ค่าเสียเวลาอีก 100,000 บาทนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับตัวนี้เป็นตัว SUV ตัวท็อปตัวใหญ่เลยกับตัว GLE 500e AMG ออกห้างเกือบ5ล้านนะครับวันนี้เหลือราคาเพียงแค่นะฮะ 1,488,000 บาทครับแถมวารันตีเช่นกันครับ2ปี 70,000 กิโลที่ Mercedes-Benz นะฮะคันนี้เลย นะฮะสวยๆแบบนี้มากับบอดี้สีขาวตัว AMG ตัวท็อป เห็นแบบนี้คันนี้ 442 แรงม้านะครับผมนะฮะมากับเครื่องยนต์ เบนซินนะครับผมปลั๊กอินไฮบริดเช่นกันนะฮะตัวนี้เป็นตัว S-Class ครับผมนะฮะตัว S-Class ปี 2017 นะครับมากับบอดี้สีเทาราคาเพียงแค่ 1,588,000 บาทครับผมเลขวิ่งแค่ 80,000 กิโล นะครับใครสนใจอยากได้ S Class ไปใช้นะครับผมตัวนี้เป็นตัว S500e นะครับ อ่ะมาดูอีกคันหนึ่งครับผมตัวนี้เป็นตัว Alphard Exclusive Lounge นะครับผมนะฮะบอกเลยครับว่ารถปี 2015.2017 ครับผมเป็นรถนำเข้านะฮะข้างในนี้จัดเต็มมาเป็นเบาะ VIP เป็นตัว Exclusive Lounge ครับนะฮะ JPL Package นั่นเองนะฮะคันนี้ราคาค่าตัวเพียงแค่นะครับ 1,890,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะสวยๆเลยนะครับ อ่ะคันนี้ครับผมนะฮะเป็นตัว SC Package ครับเลขไมล์ 50,000 กิโลรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผมนะฮะเป็นตัวน้ำมันล้วนเบนซิน 2.5 เช่นกันมากับบอดี้สีขาวเลขไมล์ 50,000 กิโลแบบนี้รถปี 2022 นะครับคันนี้วิ่งน้อยมากนะฮะราคาค่าตัวของเขาเพียงแค่ 2,688,000 บาทครับนะฮะประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 1 ล้านบาทนั่นเองครับผมนะฮะอ่ะคันนี้เป็นเวลไฟคันหนึ่งนะครับผมนะฮะเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลราคาค่าตัวของเขาเพียงแค่ 2,288,000 บาทครับผมนะฮะรถปี 2018 เช่นกันนะฮะมีเปลวไฟตัวนี้มี 2 คันนะมีคือคันนี้กับคันขาวปี 18 ทั้งคู่เลยนะครับเป็นหน้านี้กับหน้าที่เป็นตัวเหมือน Transformer เมื่อกี้นะฮะ2ล้าน1กับ2ล้าน2ครับ diff กันอยู่ที่100,000นะครับคันนี้เป็นตัว CVT นะครับผมนะฮะ นี่คันนี้2ล้าน1,790,000 บาทนะฮะใครสนใจมาดูได้ครับตัวปี 2015 ครับผมคันนี้นะฮะใครสนใจมาดูได้เลยนะครับ คันนี้นะฮะจะเป็นรถที่เข้ามาใหม่อีก1คันนะครับกับตัว 520D นะครับตัว M Sport เช่นกันครับผมนะฮะ รถปี 2018.2019 ใช่ไหมฮะคันนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์ 60,000 กิโล รถเข้ามาใหม่รถเดิมๆเลยพูดง่ายๆครับนี่คือเข้ามาใหม่ครับราคาค่าตัวของเขาเพียงแค่ 1,588,000 บาทครับผมนะฮะใครสนใจเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกับตัว 520D คันนี้แนะนำเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตระกูลเบนซ์กันบ้างว่ามีคันไหนบ้างครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านี้นิดนึงนะครับ มาดูได้เลยครับ ถ้าใครว่างๆนะครับเข้ามาทางร้านเราได้นะครับผมนะฮะร้านเราติดถนนลาซานนะครับผมนะฮะสามารถมาได้ก็คือทางเส้นศรีนครินทร์ฝั่งนู้นนะครับผมหรือจะมาทางสุขุมวิทก็ได้นะฮะ มาสุขุมวิทเนี่ยเข้ามาซอย105นะครับตรง BTS Bearing นะฮะหรือจะมาฝั่งนี้ตรงแยกลาซานนะครับผมนะฮะเลี้ยวเข้ามาได้เลย โรงเรียนลาซานประมาณ300 เมตรนั่นเองครับผมนะถึงร้านเราเลยอยู่ติดถนนใหญ่ครับตรงลาซาน40นะครับหรือต้อง search หาได้คำว่า Xhomecar นั่นเองครับผมนะฮะ ทีนี้ครับผมนะฮะมาดูกันบ้างนะครับผมกับตัว S Class ครับ S350D เครื่องยนต์ดีเซลครับประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วนะครับผมเกือบ 5 ล้าน วันนี้ขายเพียงแค่ 2,488,000 บาทเท่านั้นเองครับผมเป็นตัว Exclusive นั่นเองครับมากับบอดี้สี Selenite Grey สีเทานั่นเองครับผมสวยๆแบบนี้นะฮะคันนี้นะฮะวิ่ง 70,000 กิโลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะครับผม มาดูได้เลยนะครับมีอยู่ตอนนี้ หรือใครที่ชอบ E-Class ครับผม ตัวนี้เป็น E 3 5 0 E AMG ครับผมนะฮะ คันนี้นะครับบอกเลยรถปี 2017 ครับ ออกห้าง 4,190,000 บาท วันนี้เหลือเพียงแค่นะฮะ 1,388,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะ นี่อันนี้เป็นอีกคันหนึ่งเป็นตัว C Class ครับนะฮะปี 2021 ครับผมเลขไมล์ 43,000 กิโลครับผมนะฮะตัวนี้เป็นมาตัว C Class นะฮะตัว C 300E AMG Sport นั่นเองครับผมนะฮะบอกเลยมากับ body W205 นะครับราคาค่าตัว 1,588,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว coupe เหมือนกันกับตัว C 250D Coupe นั่นเองครับราคาค่าตัวของเขาเพียงแค่ 1,488,000 บาทครับผมนะฮะเรามี coupe 2 คันนะสีดำสีขาวมีคันหนึ่งอยู่ข้างในปะน่าจะใช่อยู่ข้างใน ตัวนี้เป็นตัว E Coupe นั่นเองครับรถปี 2019-2021 ครับมากับสี Diamond White นะฮะเลขไมล์ 70,000 นะครับผมราคาค่าตัวของเขา 2,248,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นตัว C Class แต่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับมากับ body W205 ราคา 1,388,000 บาทครับผมนะฮะคันนี้นะรถปี 2019 นะครับผมนะฮะคันนี้วิ่ง 92,000 กิโลนะฮะ หรือถ้าใครชอบเป็น E-Class นะครับผมเรามี E-Class อีกคันหนึ่งเป็นตัว E 3 5 0 E เลขไมล์ 70,000 กิโล ราคาค่าตัวเพียงแค่ 1,248,000 บาทครับนะฮะคันนี้วิ่ง 70,000 กิโลนะฮะ รถปี 2018 S Class อีกคันหนึ่งที่เรามี คันนี้เป็นตัว S 500e นะครับผมเป็นตัว Exclusive นะครับราคาค่าตัว 1,788,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะใครสนใจนะครับเข้ามาดูได้นะครับที่ Xhomecar นะครับผมนะฮะอยู่ปากซอยลาซาน 40 นี่เองนะครับใครจะเข้ามาสามารถโทรหาไปได้เลย 0864445545 แล้ววันนี้นะครับแบงค์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ